สวัสดีจ้าสวัสดีทุกคนเหมือนเดิมนะครับวันนี้ อสุเรนช่วงนี้มันไม่มีอะไรให้ทำนะฮะเราก็จะมาอยู่กับช่วง Dmind แกะกล่องเช่นเคยนะครับแต่ว่าวันนี้ งานที่เราจะนำมานำเสนอเนี่ยคือ น้อง susanowo เนี่ยตัวแรกเลยเพราะงั้นเรื่องประวัติตัวละครครั้งนี้ไม่มีนะครับเพราะน้อง เพิ่งเปิดสร้างมาประมาณปีแล้ว <laughs> ประวัติประวัติเลยไม่มีอะไรเลยนะครับเพราะว่า เหมือนเป็นซีรีส์ที่แบบว่ามีแต่ มีแต่ตัวของออกมานะเพราะว่าถ้าเป็น Flame Arms Girl เนี่ยโอเคมันยังมันยังพอมีซีรีส์นะครับตัวหลักๆมันยังพอมีเนอะ แต่ของ Megamidevice เนี่ยคือผมหาข้อมูลที่พอจะเอามาพูดเป็นเนื้อเนื้อฟังชัดๆเนี่ยไม่ไม่ไม่ได้เลยนะครับเพราะงั้นไปดูคลิปแกะกล่องกันเลยดีกว่านะครับ โอเคทุกคนดีแกะกล่องครั้งนี้เรามี อึ๊บ อ่ะ สุดยอดความบิ๊กเบิ้มเลยเว้ยทุกคน กล่องโคตรสวย my gosh อ่ะเรา พูดถึงอะไรก่อนก่อนดีวะแม่งใหญ่ไปหมดเลยก็คือ อันนี้มันเป็นนี่นะเอ่อถ้ามันไม่เห็นก็โทษทีนะเพราะดีแบบมันไม่เกินเฟรมไปแล้วนะครับแม่งใหญ่มาก Megamidevice นะครับเป็นซีรีส์ของค่ายโคโตบุกิยะอ่ะหยิบมากันดูตรงนี้ดีกว่านะ อ่านี่อันนี้คือโคโตบุกิยะนะครับก็คือค่ายของเขาแล้วแหละ แล้วก็อันนี้เป็น number number ของตัวในซีรีส์เขานะครับก็น่าจะตัวที่สิบหกเนาะจริงๆผมไม่เคยเล่น Megamidevice เลยนะ ไม่เคยเลย Flame Arms Girl ก็ไม่เคยเหมือนกันนะครับ นี่ก็เพิ่งมาลองเป็นตัวแรกเลยเพราะว่าดีไซน์เจ๋งเป้งมากๆนะฮะ อันนี้ก็ชื่อเขา susanowo susanowo ใช่เหรออ่านงี้เหรอช่างมัน นะครับอ่านี่หน้ากล่องน้องจะเป็นประมาณนี้กล่องสวยมากเป็น ด้านนะครับแล้วก็จะเป็นเหมือนเคลือบเงาตรงนี้มา texture มันก็จะแปลกๆหน่อยมีหลาย layer แหละดูดีไซน์น้อง โอ้ชนชนชน โคตรเท่นะครับผมสั้นไม่บอกแล้วผมสั้นผมแตกทุกลายอะดูข้างกล่อง โฟกัสไหมกล้องโอเค อันเนี้ยข้างกล่องจะเป็นประมาณนี้นะเคยเห็นไหม คือน้องอ่ะเป็นได้หลายโหมดมากครับอันนี้คือดีอันนี้คือปกติน้องเนาะ อ่าปกติ อันนี้ก็เป็นใส่เกราะมาแล้ว และไอ้ตัวพวกอาวุธเนี่ยอาจจะมีนี่มันก็จะพับเป็นนู่นเป็นนี่อะไรได้อีกบานเลยนะครับเนี่ยนะ เห็นไหมท่า action แล้วก็มีร่างด้วยนะ คือเหมือนจะใส่เกราะไปแล้วก็จะแปลงร่างได้อีก step หนึ่งนะ ขอบกล่อง ไม่มีอะไร ก็เป็นบอกเบอร์บอกซีรีส์บอกชื่อตัวนะครับแล้วก็ ตัวของน้องเองดีไซน์น้องเองนะครับ อ่ะตรงนี้อีกด้านหนึ่ง ก็จะบอกว่าเออเรามีหน้าให้เปลี่ยนนะนี้นี้นี้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มี decal น้ำน่าจะเป็น decal น้ำปะ คิดว่าน่าจะเป็น decal น้ำนะครับไอตัวนี้ เนี่ยก็มีตามาให้เปลี่ยนแล้วก็มีพวก detail ลงนู่นลงนี่ไปนะครับอ่ะประกอบเสร็จน้องก็จะมาประมาณนี้ เท่โคตรเท่เลยอันนี้ก็บลาบลาบลาหลายอย่างแล้วก็มีวงเว็บอะไรก็ไปดูกันเอานะครับ หลังกล่องก็เหมือนหน้ากล่องไม่มีอะไร เรามาดูข้างในกันดีกว่านะครับ ว่าข้างในเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ก็คงต้องให้น้องบาดเจ็บนิดนึง อ่า ไม่งอเนาะ โอเค ถูกด้านปะเนี่ย อ่า <laughs> ผิดด้าน โอเค ผิดด้านนะครับ โอ้ไม่ กล่อง กล่องยาวเกิน ยาว ยาว ยาวเกินโต๊ะยาวนะ คือ ว้าว <laughs> อลังการเกิน อันนี้ก็จะเป็น part ผมน้องนะครับ เนี่ยแหละ อันนี้แหละ นี่หลายคนอาจจะยังไม่ยังไม่รู้นะครับ ว่าผมได้เป็น simp โจรดำมากๆนะฮะ ซึ่ง character น้องเนี่ย ทั้งคนญี่ปุ่นทั้งคนต่างประเทศนะครับ หลายคนมากเลยครับ บอกว่ามันเหมือนโจรดำ ซึ่งผมก็มองว่าเหมือนฮะ ก็ว่าจะไปหา decal นะครับ ที่ decal ลูกตาเนี่ยให้มันเป็นสีเหลืองมาติดนะครับ ก็จะได้เหมือนนะ เพราะว่าตัว default น้องเป็นแดงเขียว มาดูแผงข้างในดีกว่า อันนี้ก็น่าจะเป็นผมนะ สองอันนี้ก็เป็นผม แล้วก็ part ตัวนิดหน่อย วางไว้ก่อน นี่ก็ part อะไรเอ่ย อาวุธเหมือนเดิมเลยนะครับ คิดว่านะสีอย่างนี้ อันนี้เป็น part อ่า เหมือนเป็น part ก้น part หน้าอก part ชุดอะไรของน้องอะนะ แต่สีทอง นี่สีทองเหรอเนี่ย นี่เรียกสีทองได้ปะเนี่ย ก็ไม่พอใจอะไรก็ทำสีเพิ่มครับ ไม่ต้องห่วงอะไป โอ้ part ใส part ใสสวย part ใสสวยเลย part ใสสวยเลย ไม่มีรอยอะไรเป็นฟงเป็นฝุ่นเป็นวงข้างในใช่ไหมเนี่ย ไม่มีรอดนะครับ ข้างในก็ part ใสอีกหนึ่งอัน อันนี้ดาบแน่นอน อันนี้ก็น่าจะเป็นชุดอาวุธของน้อง เออ ข้างหนึ่งดูไม่ค่อยเยอะ อ่ะ อันนี้ โอ้โห คู่มือ my god คือผมไม่เคยต่ออะไรที่มันคู่มือหนาขนาดนี้นะ ตกใจก็โทษที อันนี้ก็ decal เป็น decal นะครับ โอ้ยเกิดแต่เป็นสีทองเนี่ย คือถ้าสีทองมันเป็นอย่างเงี้ย แบบใน decal มันจะเจ๋งมากเลยปะมันจะเหลือบๆแสงหน่อย อันนี้ก็เป็นลูกตา เนี่ย เดี๋ยวจะไปหา decal แบบนี้แหละ ที่เป็นรูปตาอย่างเงี้ยนะ แต่ว่าเป็นสีเหลืองมาใส่ จะได้เหมือนโจรดำ ซิมโจรอัลเตอร์นะครับ ทำ อ่ะ เดี๋ยวคู่มือ ไว้ค่อยดูอีกที ดูอันนี้ โอ้ชิ้นมันใหญ่มากเลยนะ ไม่ชิ้นเล็กๆนั้นเนี่ย พาชุดเกราะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ สีดำ อ่ะ วางไว้ หยิบจากตรงไหนมาก็วางตรงนั้นนะครับ เวลาเก็บจะได้ง่ายๆ อันนี้ก็ขา part ขา วาง นี่ก็ชุดเกราะ อ่ามันจะมีธีมธีมเขาเนี่ยจะเป็นดำม่วงแดงนะฮะเท่าที่เห็นหลักๆเลยซึ่ง มีผมเป็นสีขาวตัดมาเนี่ย มัน so good เลยนะครับมัน so good สุดๆเลย อ่าแล้วนี่ก็เป็นสีม่วง เหมือนเดิมชุดเกราะน้องครับ ไป ชุดเกราะชุดเกราะทั้งนั้นเลยครับส่วนใหญ่นะไอ้พวกซีรีส์เนี้ยซึ่งผมบอกไว้ก่อนผมไม่เคยเล่นซีรีส์ Megamidevice เลยเว้ย แล้วเราก็เปิดมาหลายคนหลายคนที่ไปนั่งคุยในกลุ่มมาบอกโหเปิดมาจัดตัวหนักเลย นะเพราะว่ามันค่อนข้างค่อนข้างเอาเรื่องนะเรื่องของ part สำหรับ Megamidevice ตัวเนี้ยแต่ เห็นที่จริงมีอีกตัวหนึ่งนะที่เขาที่มันยังใหญ่ได้อีกอะแบบว่า part มันจะเยอะกว่านี้ก็คือของตัวทามาโมะอะนะ อันนั้นก็เห็นว่ามีตีเป็นจิ้งจอก อันนี้น่าจะมีตีเป็นยักษ์นะครับ โหนี่อะไรเนี่ย part มือมันต้องทำมายาวขนาดนี้เลยเหรอโคโต ทำไม ทำไมไม่ใส่แผงเล็กๆมาวะ มันต้องใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอโคโต อ๋อมีฐานมาให้นะครับ อ่ะบอกไว้ก่อนนะครับตัวนี้มันเป็นตัวธรรมดานะถ้าเป็นตัวแบบว่าเห็นว่ามีตัว ดี เอ็กซ์ ตัว ดี เอ็กซ์ น่าจะได้ฐานนะครับฐานแบบฐานดีๆเลยอ่ะอันนี้ก็เป็นฐานตั้งธรรมดาเฉยๆนะครับ อันนี้ก็ part ข้อต่อทั่วไปนะครับของน้อง นี่อะไรเนี่ย อ๋อ part กระโปรง เรียกว่ากระโปรงแล้วกันนะไม่อยากเรียกเกงใน เออแต่ก็เรียกไปแล้วแหละ อันนี้ก็จะเป็น part หน้าเขานะครับ เห็นไหม ก็จะมีหน้านี้นี้แล้วก็มีหน้านี้ เขาให้ decal มาเขาให้หน้าเปล่ามาปะวะ <laughs> น่าน่าจะมีหน้าน่าจะมี part เปล่านะครับเป็นหน้าเปล่าๆมาไม่นั้นคงไม่ให้นะ ตัว decal เดี๋ยวก่อน ลองดูก่อนอ่ะ ผมไม่ได้นับแผงนะฮะ เดี๋ยวค่อยไปดูในคู่มือเอานะครับว่ามีกี่แผง ได้หน้าเปล่ามาไหมอ่ะ เอ๊ะ ได้มาเปล่าวะ <laughs> ทำไมไม่เห็น part หน้าเปล่าอ่ะ ไม่เป็นไรเข้าไปปิ้นตัวอื่นมานะครับ อ่ะข้างในประมาณนี้นะครับ ไปดูคู่มือ สวยมาก คือเห็น artwork อ่ะไม่สนเลยนะตอนแรกเราไม่ได้ดูค่ายด้วยว่าเป็นค่ายอะไรเห็นเราเห็นร้านที่เปิด pre ใช่ไหมถ่ายๆอยู่แล้วเราเลยเจอร้านเปิด pre เว้ย เราก็แบบ ใส่สุดเลยอ่ะไม่ดูละไม่ดูด้วยอ่ะเราคงราคาตอนนั้นอ่ะก็คือดีไซน์แม่งเจ๋งมาก ละตัวนี้ได้ pre มาจากไหนเอ่ยขออ่านแป๊บนะครับ อ่ะ พี เจ Hobby Land นะครับ พี เจ Fighter เออ พี เจ Fighter Hobby Land นะครับ เป็นร้านที่เปิดพีสินค้ามากมายนะครับ แล้วก็เจ้าของร้านใจดีด้วยนะครับ ผมถามไปประมาณน่าจะ ห้าพัน ล้านรอบนะฮะเขาก็ตอบกลับมาแบบด้วยน้ำเสียงใจเย็นนะไม่ได้น้ำเสียงเราวิธีการพิมพ์เขาน่ารักมากครับ ไป ไปคุยไปสอบถามได้นะครับ ถ้าอยากใช้บริการไปใช้บริการได้นะครับ ไม่ได้สปอนเซอร์อะไรนะ แต่คือเขาบริการดีจริงๆนะครับ ไม่เคยเจอร้านพีแล้วเออเรา happy ขนาดนี้นะครับ อ่ะข้างใน จะเป็นอย่างนี้ อ่ะ โอ้อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อ บอกว่า ตรงนี้ไม่ใช่ส่วนที่ใช้ตัดออกไปได้เลยอะไรอย่างนี้ใช่ไหมโอเค อ่ะเนี่ยแผงก็จะดูอันนี้นะหนึ่งสองสาม เฮ้ย อันนี้มีสองนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดอ่ะ แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก สิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดยี่สิบเก้า สามสิบ มีรวมๆสามสิบแผงนะครับ แล้วก็จะมีไอ้ถุงยาวๆนั่นที่เป็นมือ อ่า แล้วก็ไอ้ถุงแยกที่เป็นกระโปรง แล้วก็อีกถุงหนึ่งนะครับ ที่เป็นหน้าประมาณนี้นะสำหรับ part สามสิบกว่า jeez กันฟู ขั้นตอนก็ ดูดิตรงตัวมันเยอะไหม คิดว่าตรงตัวเนี่ยไม่เยอะ อ่า ตรงตัวมีไม่เยอะนะครับ แต่ที่เหลือก็คือของชุดเกราะหมดเลยนะครับ ทั้งกระตักเลย มีที่บอกมีวิธีติด decal ไหมเนี่ยลูก ของแท้น่าจะมีนะ อย่าบอกนะว่า โอเคมี อ่ะ นี่ก็จะเป็น น่าจะเป็นเฉดสีปะ เฉดสีที่เขาใช้ในตัวงานนี้มั้งนะ อ่า ที่เพราะว่าที่เหลือสีแดงที่เขาไม่ได้บอกน่าจะเป็นเพราะว่ามันเป็น part ใสนะครับ สีแดงทั้งตัวเป็น part ใสหมดเลย อ่า ใช่ ซึ่งกูก็อ่านไม่ออกนะครับก็เนี่ย Color Decal Guide ก็ ตาเนี่ย เนี่ยตาเท่มากเลยอะ ใจคอก็อยากจะเก็บไว้นะ เก็บไว้สีหนึ่งอะแล้วก็อีกสีหนึ่งเป็นสีแดง อ่ะ นี่แล้วเขาก็จะบอกนะครับว่า decal ติดตรงไหน ประมาณนี้ คือสำหรับงานเนี้ย ผมไม่แน่ใจว่า ในไทยอะมันมีขายหรือยังนะครับ แบบว่า มาหาที่หลังอะเออไม่ได้ pre ไว้อะเพราะว่าร้านนี้ก็คือผม pre ไว้น่าจะครึ่งปีอะ น่าจะเกือบเกือบครึ่งปีได้นะครับ มัน เดือนเจ็ดเดือนแปดของปีที่แล้วนะครับ คิดว่าถ้าจำไม่ผิดนะนะ น่าจะอยู่ในเดือนเจ็ดเดือนแปดนะครับ ที่ pre ไว้กับพี่แกเขาโอเคสำหรับวันนี้มันก็ไม่มีอะไรเนอะเรา มาเปิดกล่องให้ดูนะครับ ว่าเออ น้องคนนี้อ่ะให้ดูอีกทีนะกล่องประมาณนี้ น้องซูซาโนะเนี่ยว่าข้างในเขาเนี่ยโอ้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  มันใหญ่มากนะครับ มันกินมันเกินเฟรมไปเยอะเลยนะครับ คือกล่องมันโคตรใหญ่ ว่าน้องซูซาโนะเนี่ยข้างในเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ สำหรับการตัดสินใจของหลายคนนะครับว่าเออจะไปหาน้องเก็บไหม พีไว้เนี่ยก็อยู่รวมๆแล้วเบ็ดเสร็จรวมส่งมันก็เท่าไหร่ สองพันเก้าร้อย เองอ่ะคือถูกมากนะครับ ผมคิดว่ามันถูกมากเลย สองพันเก้าร้อย เนี่ยแล้วได้แบบ เบิ่มเริ่มอ่ะ <laughs> คือเบิ่มเริ่มเลยนะครับ ดีดีครับ ถือว่า บริการก็ดี ราคาก็ดีนะครับ ร้านนี้ โซกูดนะครับ โอเค วันนี้ไม่มีอะไรจริงๆแล้ว หมดแล้ว คุยหมดแล้ว วันนี้ตื่นเต้นมากเลย รอ รอนานมากครับงานนี้ชอบมากดีไซน์ น่าจะไม่มีคลิปประกอบนะฮะ เพราะแม่งเยอะมากครับ เยอะโคตรๆเลย น่าจะไป น่าจะข้ามไปเป็นช่วงรีวิวเลยนะครับ ว่าเออตัวน้องเนี่ยหลังจากประกอบเสร็จแล้วเนี่ย สวยขนาดไหน ติดดีคอแล้วโอเคออกมาดีไหม แล้วก็ รีวิวตรงนั้นแหละแหละ เอาง่ายๆก็คือรีวิวตรงนั้นไปเลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรละ บ๊ายบาย